สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jintana Yubonpan ค่ะ วันนี้ดิฉันก็จะมาเขียนโค้ดควบคุมการทำงานของตัว potentiometer นะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะ เราก็จะประกาศตัว object ADC ของสำหรับขา 35 ของตัว potentiometer นะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาเขียนคำสั่งในตัว loop นะคะ ก็คือ while true ก็จะให้ตัวค่าก็จะเขียนเป็น analog value นะคะ ADC read ให้อ่านค่าค่ะ จากนั้นก็จะเปลี่ยน print analog value แล้วก็เขียนการหน่วงเวลานะคะ 0.1 วินาทีค่ะ เราก็จะมาดูการทำงานของตัว potentiometer นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ ถ้าเราปรับค่าก็คือหมุนตรงนี้ ค่าก็จะขึ้นตามที่เราหมุนค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jintana Yubonpan วันนี้จะมาอธิบายโค้ดการทำงานของตัว Analog Output ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นตัว Import Machine แล้วก็ Import Time นะคะ เราจะทำการกำหนดขา GPIO สำหรับ LED นะคะตัว GPIO นะคะ เราให้เป็นตัวขาที่ 26 ค่ะ จากนั้นเราจะทำการสร้าง Object PWM นะคะ ก็คือ PWM เท่ากับ Machine PWM ค่ะ LED pin จากนั้นก็จะมาเขียนในตัว while true ก็คือเราจะทำการเพิ่มความสว่างของหลอด LED จากดับไปสูงสุดค่ะ ก็คือจะเขียนใน for light level in range 0 125 แล้วก็ 2 ค่ะ ก็คือจะให้ตัวเริ่มจาก 0 เพิ่มขึ้นทีละ 2 ไปหยุดที่ 256 ค่ะ แล้วก็ทำเป็นตัว time sleep 20 millisecond ค่ะ แล้วก็ลดความสว่างของ LED จากสูงสุดไปจนถึงดับสุดค่ะ แล้วก็จะมาดูการทำงานของมันกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Jintana Yubonpan ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายการควบคุมแสงสว่างของหลอดไฟ LED ด้วย potentiometer ค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะทำการ import machine แล้วก็ import time ค่ะ จากนั้นจะทำการกำหนดขา 35 สำหรับการอ่านค่าสัญญาณอนาล็อกจาก potentiometer ค่ะ ต่อมานะคะก็จะทำการกำหนดขา 26 สำหรับควบคุม LED แล้วก็จะใช้ PWM เพื่อควบคุมความสว่างของหลอด LED ค่ะ จากนั้นก็จะมาเขียนโค้ดในตัว while true นะคะ ก็จะอ่านค่าอนาล็อกจาก potentiometer คือค่าที่อยู่ในช่วง 0 ถึง 4,095 จากนั้นจะแปลงค่าจาก 0 ถึง 4,095 ให้เหลือช่วง 0 ถึง 255 เพื่อใช้กับ PWM ค่ะ จากนั้นจะทำการส่งค่าที่แปลงไปแล้ว ไปยัง PWM เพื่อควบคุมความสว่างของหลอด LED ค่ะ แล้วก็จะทำในหน่วงเวลา 0.1 วินาทีในแต่ละรอบค่ะ แล้วก็จะมาดูการทำงานของการควบคุมแสงสว่างด้วย potentiometer ค่ะ
ถือเอานะเถอะ เอา พูดดีโอ้ยเหนื่อยว่ะ
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ